สำหรับคนที่เป็นแผลผิวฝังผื่นคันหาทางออกในชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับ skin เกี่ยวกับผิวหนังนะนะฮะอาจารย์บอกได้เลยว่า
ใช่ค่ะ ดีค่ะ
ชุ่มฉ่ำเด้งนะฮะแล้วนี่
ใช่ใช่
ทำจริงๆกี่โลแล้วเนี่ยสามโลแล้วเนาะ
สามโหลค่ะสามโหล
สามโลตอนแรกสุดที่ตัดสินใจซื้อเนี่ยเพราะว่าอาจารย์พูดว่ายังไงถึงตัดสินใจซื้อขวดแรกไปก่อน
ตัดสินใจซื้อครั้งแรกเลยคือเห็นหน้าอาจารย์นี่แหละ
อ่า อ่า
<laughs> หนูเห็นหน้าอาจารย์นี่แหละแล้วหนูเห็นแล้วแบบว่าแลสดใส
อ่า อ่า อ่า
แลดูดีและอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ไปทำอะไรเลย
อ่า ใช่
ไม่ใช้อะไรเลยอะไรเงี้ย
กล้าสาบานเลยอ่าใช่
ค่ะ หนูก็เลยมีความรู้สึกว่าวิตามิน E ของอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวหนูจะลองอ่าพอเซรั่มของแบรนด์อื่นหมดอะค่ะหนูก็เลยตัดสินใจว่า
อ่า อ่า อ่า
หนูจะใช้หนูจะใช้หนูจะลองใช้ใช้ไม่ดีหนูก็จะให้แฟนหนูใช้
อ่า
อ่าแต่กลายเป็นตอนนี้คือใช้แฟนหนูกับหนูใช้ด้วยกันเลย <laughs> ก็ใช้ด้วยกันเลยอาจารย์แล้วก็แล้วก็ลูกค้าชอบ
อืมมันดีกว่าคนอื่นยังไงเอาในในฐานะที่แบบอืมมันดี
มันดี มันดีก็คือหนึ่งเลย
อืม
มันซึม
อ่า
มันซึมไม่เหนียว
อ่า
ซึมไปเลยไม่เคลือบหน้าอาจารย์
เออ
เคลือบไม่เคลือบหน้า
ไม่เคลือบ มันทะลุเข้าไปในผิวหนังเราเลย
ใช่ใช่ค่ะแล้วสองผิวหน้ามันกระจ่างอาจารย์
อ่า อ่า
มันกระจ่างด้วยจากที่เราใช้เซรั่มตัวอื่นกับเซรั่มอาจารย์อะ
อ่า อ่า
ความรู้สึกก็คือมันสามารถแยกออกได้ว่าของอาจารย์อะกระจ่างกว่า
อ่าซึมไวกระจ่างใสอ๋อ
ใช่ลูกค้าหนูกลับมาบอกว่าดีดีดีแทบทุกคนเลยบอกว่าถึงขวดจะเล็กอะแต่ใช้ได้นาน
อ่า หยดเดียวทั่วหน้าเลย
ใช่ค่ะใช่ลูก
อ่าซึมไวกระจ่างใส
ค้าหนูกลับมาบอกว่าดีแทบทุกคนเลย
ไม่มีใครปฏิเสธเลยขอให้ได้ลองเถอะเออจริงๆอ่า
ใช่ค่ะ อะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่พอเขาได้ลองของอาจารย์เนี่ย
อ่า
ขวดนึงเนี่ย
อ่า
เขาเขากลับมาซื้อกันเนี่ยกลับมาหลายคนเลยอาจารย์
อ่า ไม่ดีจริงเนี่ยขอโทษทีใช้ครั้งเดียวฉันก็ไม่เอาละอาจารย์พูดได้เลยว่าไปหยดให้อย่างละหยดหยดหยดให้เขาลองตบหน้าตรงเนี้ยไปตลาดนะเอาคุณเอาไปลองเลยแค่ตบตรงเนี้ย ก็จะชื่นใจแล้วแล้วมันซึมได้ไวมากเลยนะคะ
ใช่ จริงค่ะการันตีเลยค่ะอาจารย์
การันตีเลยนะคะ
ค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ